เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับรถสวยด้วยเครื่องเกียร์ดีด้วยครับเครื่องเดิมๆเกียร์ออโต้ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า สีสันภายนอกก็ยังเงางามครับอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดโดยรวมแล้วยังสวยครับยังเงางาม รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับราคาไม่แพงครับเปิดมาที่ 29,990 บาทนะครับ 29,990 บาท เอาไปขับใช้งานคุ้มๆครับเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบาย เนี่ย สีก็มีตำหนิครับภายในยังสภาพดีเบาะผ้าเดิมๆครับไม่ขาดไม่ซีดไม่โทรมครับฟูๆเลย กระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้ราคาสุดคุ้มครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขี่ใช้งานคุ้มค่า พิกัดดูรถอยู่อ่อนนุชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเบาะไม่มีขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานครับ สีสันส่วนใหญ่แล้วก็มีตำหนิริ้วรอยนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ